เปิดสาเหตุเบิร์ด ธงไชยทำไมถึงยังไม่มีแฟน เรียกได้ว่านี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจกันไม่น้อยสำหรับพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์นักร้องนักแสดงชาวไทยผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยสร้างผลงานที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้วในวงการบันเทิงใครหลายๆคนต่างก็บอกว่าเป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานซึ่งปัจจุบันพี่เบิร์ดก็อายุ หกสิบสาม ปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีข่าวเรื่องหวานใจของพี่เบิร์ดมาให้ได้เห็นกันสักทีจนหลายๆคนสงสัยกันหนักมากว่าพี่เบิร์ดนั้นมีแฟนแล้วหรือยังทำไมถึงยังไม่มีสักทีเป็นเรื่องราวที่คาใจหลายๆคนเป็นอย่างมากจนล่าสุดวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาพี่เบิร์ดได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุความโสดนี้ว่าเพราะอะไรถึงยังไม่มีแฟนสักทีผ่านรายการสามแซ่บโดยมีหนุ่มกรรชัยชมพู่อารยาและแอฟทักษอรเป็นพิธีกรดำเนินการรายการนี้หนุ่มกรรชัยจึงได้เป็นตัวแทนในการถามเรื่องนี้ว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟนสักทีจนอายุ หกสิบสาม ปีแล้วซึ่งพี่เบิร์ดก็ได้เปิดใจถึงสาเหตุนี้ว่าตนนั้นเป็นเผ่าลูตูนัวคือเป็นพวกชอบนัวเนียกว่าว่าถ้ามีแล้วเขาจะรำคาญเพราะเราเป็นคนที่ชอบนัวเนียมากถ้ารักใครแล้วก็จะนัวเนียกับเขาทั้งวันเป็นแบบนี้แล้วใครจะมีเวลาให้เราขนาดนั้นหรือว่าเราจะไปยุ่งกับใครได้มากขนาดนั้นหนุ่มกรรชัยจึงได้ถามต่อว่าอยู่ไหวหรอแบบนี้แต่พี่เบิร์ดก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าบางครั้งมันก็ไม่ไหวแต่เราต้องอยู่ให้ไหวให้ได้เพราะเรานั้นต้องใส่ใจความเข้าใจและใส่กิจวัตรประจำวันเข้าไปให้มันเยอะขึ้นมันต้องข้ามผ่านทุกเรื่องให้ได้เรื่องการไม่มีใครนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่การมีใครเป็นของพี่เบิร์ดนั้นมันต้องไม่ธรรมดาเพราะถ้าจะมีใครสักคนมันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนคนนั้นจะต้องเจออะไรเยอะมากซึ่งพี่เบิร์ดก็ยอมรับตรงๆเลยว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยงานนี้สาวชมพู่อารยาถึงกับต้องเอ่ยปากแซวว่าพี่เบิร์ดยังโสดอยู่ทุกวันนี้เพราะกำลังรอใครอยู่หรือไม่ซึ่งพี่เบิร์ดก็ได้ตอบว่าพี่รอพี่รอจะมีพี่รอจะเอาเขามาเป็นแฟนเราพร้อมกับเผยสเปคชัดเจนเลยว่าผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนพี่เบิร์ดได้นั้นต้องเป็นคนที่ยอมรับการนัวเนียของพี่เบิร์ดให้ได้เพราะพี่เบิร์ดนั้นหอมทั้งวันกอดทั้งวันอยากอยู่กับเขาทั้งวันห่างไปก็โทรหาเพราะพี่เบิร์ดนั้นเป็นคนที่ขี้เหงา งานนี้ก็ทำเอาระหว่างออกรายการนั้นมีแฟนๆมากมายเข้าไปแชทสดถามว่าพี่เบิร์ดไม่เคยมีแฟนเลยจริงๆหรือไม่จนปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปีแล้วเป็นไปได้หรือไม่ที่ไม่เคยมีแฟนมาเลยสักครั้งทำเอาหลายคนนั้นสงสัยกันหนักมากแต่หากย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตู่นันทิดาแก้วบัวสายนักร้องที่รักและผูกพันกับพี่เบิร์ดเคยออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องประเด็นของความโสดพี่เบิร์ดนั้นว่าเพราะอะไรพี่เบิร์ดอายุเยอะขนาดนี้แล้วถึงยังไม่มีแฟนคอยเคียงข้างกายให้อุ่นใจสักทีโดยสาวตู่นั้นก็ได้บอกว่าคนนี้มียากเดี๋ยวก็ต้องไปออกกำลังกายเดี๋ยวก็ต้องมาเต้นต่อเพราะเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตแล้วเพราะพี่เบิร์ดนั้นเป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันคนเรามีความสุขไม่เหมือนกันบางคนมีความสุขในการทำงานและก็มีความพอใจกับความรักของคนในครอบครัวแล้วงานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนนั้นกระจ่างกันเลยทีเดียวว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่เบิร์ดนั้นยังคงครองความโสดมาจนถึงทุกวันนี้แม้จะงานเยอะแค่ไหนแต่ก็ยังคงเหงาและอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้างแต่แค่ยังไม่มีใครสักคนเข้ามาแบบจริงจังสักทีเรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับทั่วประเทศต่างก็รอลุ้นวันที่พี่เบิร์ดจะเปิดตัวสาวข้างกายกันอยู่สาวคนนั้นจะเป็นใครกันแน่ต้องรอลุ้นกันต่อไปเลยจ้า